สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางฮานอยนะคะ ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน หกห้า เนาะ เฉพาะกิจ พิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี ทั้งสี่ฮานอย เฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ เก้ากับหก ตัวรองก็คือ ศูนย์กับสาม นะ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าหก หกสอง หกสี่ หกหก หกแปด หกเก้า ตัวรองก็คือ ศูนย์กับสาม เนาะ ศูนย์ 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 สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้า สามศูนย์ สามสอง สามห้า สามหก สามเก้า สามเก้า หนึ่ง เก้า สอง หก เก้า หก สาม เก้า สาม ห้า เนาะ จับคู่เอานี่มันง่ายดี ถูกก็คือถูก หกศูนย์ ศูนย์ หก หก เก้า เก้า หก เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า หก เจ็ด เจ็ด หก อันนี้ถูกก็คือถูกได้หนึ่งขาไปเลย ไม่ต้องไปเสียเงินเยอะนะ ต่อไปเป็นพิเศษ พิเศษตัวเด่นก็คือศูนย์กับแปด ตัวรองก็คือสี่กับหก ศูนย์ก็ศูนย์ ศูนย์สี่ ศูนย์แปด ศูนย์หก หกศูนย์ ศูนย์หก หกสี่ สี่หก หกแปด แปดหก เอาอย่างนี้เลย ง่ายดีนะ ตามตัวก็แปดหกสี่ สี่หกศูนย์ ศูนย์แปดหก หกสองแปด เน้นรูดตัวเด่นเอานะ ศูนย์ก็ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ แปด สอง แปด สี่ แปด หก แปด แปด เน้นรูดตัวเด่นเอา สี่ก็มี สี่ ศูนย์ สี่ สอง สี่ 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 หก สี่ แปด หก ศูนย์ หก สอง หก สี่ หก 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 แปด ถ้าจะมีเบิ้ลก็มี ศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ หก หก แปด แปด เด้อ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ต่อไปเป็นปกติ ตัวเด่นก็คือหนึ่งกับเจ็ด ตัวรองก็คือศูนย์กับสี่ หนึ่งก็หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด เก้า ศูนย์ก็ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สาม สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ เก้า เจ็ด สี่ หนึ่ง เก้า เจ็ด สี่ สาม เจ็ด เก้า เก้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม เนาะ จับคู่เอาก็หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สี่ สี่ เจ็ด สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเด้อ วันนี้ วี ไอ พี กับปกติเลขมันจะมาลักษณะเดียวกันเด้อ เฉพาะกิจกับพิเศษเด้อวันนี้ เอาสี่ตัวกับสี่ตัวนั้นจับคู่กันเลยเด้อ ต่อไปเป็น วี ไอ พี วี ไอ พี ตัวเด่นก็ห้ากับเจ็ด ตัวรองก็คือหนึ่งกับเก้า ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดเก้า หนึ่งก็หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าห้า เก้าเจ็ด หนึ่งเจ็ดเก้า หนึ่งเจ็ดห้า เจ็ดเก้าสาม หนึ่งสามเจ็ด ห้าหนึ่งสาม เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ จับคู่กันก็มีหนึ่งห้าห้าหนึ่ง หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ห้าเก้าเก้าห้า เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทั้งสี่แนวทางเด้อ เน้นรูดตัวเด่นเอานะถ้าไม่ชอบแนวทางที่วางไว้ แต่จับคู่ก็ได้อยู่ดอกหนึ่งขาเนาะ บางทีเข้าสามตัวตรงๆเลยเด้อเราไม่ให้ตัวรูดรวมเด้อวันนี้เน้นรูดตัวเด่นเอานะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กับช่องวุ้นเส้นพารวยด้วยนะ โชคดีทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ